เกิดอะไรขึ้น ตั๊กมยุราโพสต์เศร้า ขณะที่ทุกคนฉลองปีใหม่ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่สาวสวยมากความสามารถสำหรับตั๊กมยุรา ที่จู่ๆเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2563 เธอได้โพสต์ภาพตัวเองใบหน้าเศร้าหน้าห้อง ICU พร้อมกับระบุข้อความว่าในขณะที่ทุกคนฉลอง ท่ามกลางหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อมาเธอได้โพสต์ภาพหน้าห้องผู้ป่วยอีกครั้ง พร้อมกับเผยว่าคุณแม่ป่วยโรคหัวใจค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจมา ขอบพระคุณค่ะ โดยมีคนบันเทิง อาทินกจริยา นุ้ยสุจิรา คอมเมนต์ส่งหัวใจเป็นกำลังใจให้รัวๆ รวมถึงทางด้านแฟนคลับก็ได้ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับคุณแม่ของเธอเป็นจำนวนมาก ทางทีมงานninenewsก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่หายไวๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ